เขากินจิตจนจอกไป
เสีย ใจ
เสียใจได้กับตายโลก แต่อยู่ดังหลวงพี่สันถูกไป
ยังว่าเสียใจล้น
ไปเฝ้าสวนยางในหลวงพี่สัน
คนเลยคนพูดบาดใหญ่
โธ่ แม่บ่
ลูกแม่เอ้ยเมาในหยดในไม่ ไรก็เมาตอนน้ำได้กี่เหล่ากะเสดอง
เอาให้คอยพี่ย้ายหมามันใส่เงินมาเป็นดอกให้คอยพี่
น้ำมาได้ก็น้
บอกยังมาฟังอยู่
องใจแทบขาดเป็นที ลูกสังดีอย่างตาลุนเอ้ย
รถแลกคุมามาพี่ย้าย
แอบคุณมี นอนนั่ง
ก็สิจับมันแลกคุมันจะไม่ได้สองหาสามหาคนอีก
นั่งมาเปียลงกับทางบันไดของหลัง ใคร
ตายโลดตายไปอยู่ทำไมยังกิน
เหลือใจเด้มาลูกผู้ใหญ่เขาก็บ่รับรู้อย่างคนอื่นมาลูกมา โอ้น้องแก้วลูกลาลูกของแม่สั่งสังโ หลงละเลิงไม่สักสิอวดประตูกันดี เทียมดังกะเอาคนเลียบความยุ่งทองมาแสนใส อวดว่าโตได้เป็นใหญ่มีมา บอกเลยขาดสักมาลาบอกกินต่อ
ไป อายุนั่งมีแต้มไป
ผู้เป็นเมียลูกขึ้นมา ก็ได้บอก ได้สวงขันอัศจรรย์น้อโลกบ่ยอมดอกคุณเกียร ลูกแม่เอ๋ย มอจากเกตแนวใดขันใจไกลคำจา ลูกสาวในเอานี้ ความบ่ดับบ่ดีบ่อยากเอามา อยากกับเว้นเสียดาย ไหล แม่นลูกสังจะเปลี่ยนได้ก็เป็นไขเลือดเนื้อ องค์ความแข็งเจ้าของ เอาแต่หอนแล้วกับมองพอได้สงบขันอัศจรรย์ได้นอโลกบ่ยอมนับคุณเกียรติ ผู้เสียงแห้งเทมีเลียงเพียงแนวกินเอ้ยสิ้น โต นี่ละฐานันดอนไปทุไรเลวหลดเมาบ้าบ้าเต็ดโต โอ้น้อเสือสัตว์เออ สร้างมาเป็นสัตว์โตเสือเอ๋ยเสือสัตว์โตสร้างมาเป็นสัตว์เท้า ผู้เอ๋ยผู้ สร้างว่ามาใส่จับสร้างว่ามาสนาวมาตุ้มเบาก็ความโพ นั่นลูกแม่เอ้ยยังไม่โกตั้งแต่หน้า ความแต่เก่งกาย
ไป ไปเป็นงูไม่แต้มผลมันบ่มีหูฟัง
ตามแต่เพียวอันพองปัน
เฮาสิขโมยเพิ่นอยู่พุ่น
ใส่ แต่เลือลา แต่ว่าทางกระใจเจ้าดำพ่อปานมือทางนี้ จังเป็นเจ้าบริจังเป็นเจ้าบอกคำกับลายสองฟองสองวัน สาบกะลีโลดทานนรกเป็ดประตู เขารอแล้วตั้งแท่งแห่งตนกระตดเจ้า อยู่ดีๆเด้อเจ้า ลูกขิงบางผู้นั้น โอ้ สุขในโลกทั้งผอมจงเมาอยู่เจ้าอย่ามองเศร้าดอกเต้าใจลูกแม่เอ้ย ลา ก่อนแม่ขอลาไปก่อนจากปัดพรากจากยอดอย่าเดือดร้อนกาย
ไปแล้วอย่าแต้มอย่ากิน สูบน้ำห้อน
ขอ ความสุขจงม
ถือเลี้ยงในข้างไป
ีแต่ลูกที่รัก
แล่นหางจูบตูดไปเลย
มัน อายจาก
สมน้ำหนักมึงบอก
ทุกตกคนทุกดวงชีวันขออายุมันวัน ยืนโอ้ ยมาแล้วตามหาลูกน้อย มาแล้วตามหาลูกน้อยแก้วอีเมบคนสอน น้ำตาน้องมันผลมันรับกำเจ็บซ้ำมือ อดสาน้ำมันทั้งกายกายมัน ลูกละแม่ โอ้ยจังเป็นสดซึ้งแต่ได้เห็นหน้าวิ่งสักมอนตา กะลี
จ้าแม่
มาหับมาตอนเมเลยนะ แม่เก็บเป็นปวดแม่เมื่อยล้าหลายลูกหลา
เป็นไผน้อนั่นน่ะ
แม่ก็หลานจับเลยว่าล่ะแม่มาเขาจะได้ลา
เอาแม่ไม่จะได้เป็นอย่างค่ะแม่
โอ้ ยเฝ้าลำวังแดดร้อนให้ลูกอ้อนเราฟังโจ ว่าคำเอ้ยแม่ได้ตามมาโอ้ ปิดยิ้มน้องของเจ้า เขาทั้งตีทั้งขาบอกเสีย ตามเล็ก เอ็ดตะลุยจนปวดโปวดทั้งประมาทความตนเป็นแล้วกะรักคุยลูกลา เอื้อยเจ้าพอตีเมได้เมเจ็บเมปวดลายลูกลามาบอกให้เมในลา
เจ็บหลายบ่แม่ อดเอาแม่อดเอา
เมอดทนตั้งแต่บาทเป็นสาวจะมาหอดเจ้าหลายเอ้ยขันเจ้ามาตีเมสองสองเมคงหมดหมดเมียนตายถิ่มเป็นนอนก็ลา
ลูกก็ตีรอค่ะแม่